สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ How to Play Tech Runner วันนี้ขอเสนอการเซตเกมครับ การเซตเกมนี้เราจะเลือกทีมที่จะเล่นขึ้นมา 1 ทีม ในที่นี้ได้แก่พังแรดและจับบี้ครับ โดยเราจะวางด้านสีขาวหงายขึ้น วางลงไปใน Runner Zone จากนั้นสับการ์ดและวางลงไปที่ Tech Deck ครับ จากนั้นให้เรามาที่ Battle Round ครับ ซึ่งตรงนี้เราจะนำโทเค็น Battle Round ด้านนี้วางและชี้ไปที่เลข 1 ครับ ในส่วนของ Player นะครับ ตรง Status ให้เราเริ่มจากที่ Armor Point ตรงนี้เราจะใช้โทเค็น Armor Point วางโดยชี้ไปที่เลข 4 ครับ หลังจากนั้นก็จะวาง Life Token ลงไปที่เลข 6 ครับผมนำโทเค็น Turn Order มาวางไว้ที่ Turn Order โดยชี้ไปที่เลข 1 ครับ จากนั้นนำ Ramp Token มาวางไว้ที่ส่วนของ Ramp โดยวาง Start ไว้ที่เลข 3 เป็นจุดเริ่มต้น ในช่อง Active Module เราจะสามารถวางโมดูลลงไปได้มากสุด 2 อันครับ โดยในกล่องเกม Starter จะมีโมดูลให้ทุกคนไปทั้งหมด 3 อัน เริ่มจากสีน้ำเงิน เมื่อคว่ำใช้งานจะแทน Ramp ได้ 1 อัน สีเหลืองเมื่อใช้งานการ search จะได้การ์ดเพิ่มอีก 1 ใบ สีแดงเมื่อทำการโจมตีจะเพิ่มอีก 1 damage เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะติดโมดูลอันใดอันหนึ่ง หรือทั้ง 2 อันลงไปใน Slot Active ได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกม และเมื่อเปลี่ยน Battle Round คุณสามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ในขั้นตอนนี้ ส่วนช่องนี้จะสามารถใส่ได้ก็ต่อเมื่อมี Vice ในทีมเรา ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Action Token เราสามารถวาง Action Token ลงไปได้ทั้งหมด 2 อัน ซึ่งจะเป็นโทเค็นแบบ Double Size ให้คุณเลือกใช้ Action ในแต่ละรอบได้ ส่วน Runner Zone ให้เรามาดูที่ Body ของ Tech Runner ที่อยู่ในโซนนั้น แล้วเราจะวางค่าเกราะกับค่า HP ให้ตรงตาม Body ของ Tech Runner ที่อยู่ใน Runner Zone วางโทเค็นเซตให้อีกตัวเหมือนกัน เมื่อครบถ้วนแล้วให้นำโทเค็นทั้งหมดที่เหลือวางลงไปใน token pool เท่านี้บอร์ดกระดานของเราก็พร้อมที่จะเล่นแล้วครับผม ในคลิปถัดไปครับ เราจะมาพูดถึง phase และวิธีการเล่นเกม Tech Runner ไปทีละ phase ด้วยกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยในกลุ่มกันได้ครับ เรามีกลุ่ม Facebook อยู่ สามารถสแกนที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย